สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับวันนี้ครับเข้าสู่รายการคนอวดผีนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาณบ้านร้างชุมสายชลบุรีนะครับเพราะว่ามีสองสองผัวเมียคู่หนึ่งอยู่ด้วยกัน เกิดการทะเลาะวิวาท
คือ
ผัวแทงเมีย
ได้
เมียแทงผัว
ได้
ต่างคนต่างแทง ตาย
ได้
คาที่
ได้ข่าวครับว่าเจ้าของบ้านที่ผัวเป็นสามีเขาเขาชื่อน็อต
ครับผม
ภรรยาชื่อป๊อป ได้ข่าวว่าทะเลาะกันบ่อยมาก
มีปากเสียงกัน
คือ แถบบ้านแถบแถบข้างๆนี้ครับจะได้ยินเสียงกรีดร้อง ทุกคืนเสียงทะเลาะกันมั่ง ไอ้ยทำไมโทรมาไม่หากูไม่ตรงเวลาวะแต่ทำนองนี้นะครับส่วนเรื่องส่วนใหญ่
ท่านผู้ชมครับ ชาวบ้านบริเวณนี้ได้บอกผมว่า ตอนประมาณตีหนึ่งตีสองเขาได้ผ่านมา จะมีกลิ่นธูปเสียงหมาหอน และจะมีเสียงผู้หญิงสะอื้น นั่นไงครับท่านผู้ชม ยังไม่ขาดคำก็มีหมาร้องท่านแล้ว ท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านไปสู่บ้านร้างที่คนต้องอย่างนี้ที่สุดติดระดับหนึ่งในเจ็ดของประเทศไทยครับ ตามมาครับ
เอ้ยไม่แนะนำกูก่อนเลยอ่ะ
ครับกับเอ่อแขกผู้เชิญนะครับ คุณแบงค์จิตมั่วครับ อะไรครับ ผมไม่ตามคุณแบงค์จิตมั่ว ตอนนี้กำลังจะไปสัมผัสบ้านร้าง
นี่แค่แค่เข้ามาก็ขนลุกแล้วนะครับ แค่เข้ามาขนลุกสังเกตบรรยากาศภายในถ่ายถ่ายข้างใน
ครับพอกับภายในนะครับผม
มืดตึ๊บ
โอ้สังเกตนะครับ
อืม
บรรยากาศน่ากลัวมากนะครับ เจองู
อันนี้ครับผม ผมไม่ทราบว่าเมื่อเมื่อกี้นี่เสียงอะไรครับผมผมไม่เหมือนกันครับ
คือถ้าคือดิฉันสัมผัสได้
พี่ป๋อง
คือมองมองเฮียแบงค์
มองไม่เห็นเลยว่ะโทรศัพท์ไปส่องไฟหน่อย
คือ คือทีนี้นะครับ คือแบงค์จิตมั่วสัมผัสได้ถึงแรงวิญญาณที่อ้วนมาก
ไหนเป็นอย่าง
แรงแรงวิญญาณที่อ้วนมากนะครับ เขาอาฆาตแค้นเรามาก ตอนนี้อาฆาตมากว้ายอินเด็กอะชอบอะ ตอนนี้อาฆาตแค้นเรามากนะครับแล้วตอนนี้เราเราจะไปยั่วโมโหนะครับ เชิญครับเชิญขึ้นด้านบนครับชั้นสองเลย โอ้โหมีไฟ black light ด้วย
ใครนะ
โอ้โห
นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับครับ สังเกตด้านล่างนะครับ
ตกใจด้วยเลย ไอ้เหี้ยมาแล้ว